สวัสดีครับ นี่คือ มาทำนายรอบต่อไปนะครับนี่คือนัดที่สุดท้ายนะครับ ทีมชาติซาอุ พบกับทีมชาติไทยนะครับ เริ่มจากทีมชาติซาอุ ก่อนนะครับ ซาอุใบที่หนึ่ง ซาอุใบที่สอง ซาอุใบที่สาม ซาอุใบที่สี่ ต่อไปทีมชาติไทยนะครับ ทีมชาติไทยใบที่หนึ่ง ทีมชาติไทยใบที่สอง ทีมชาติไทยใบที่สามทีมชาติไทยใบที่สี่ ทีมชาติไทยทีม ชาติซาอุ ดูที่วันนัดสุดท้ายซาอุเป็นไงครับ ได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์นะครับ50-50ได้ไพ่เอ็มพารัตไพ่ผู้นำ ได้ไพ่ ราชสิงห์นะครับ ราชินีราชสิงห์ พละกำลังแข็งแกร่ง อยู่ระหว่างการเลือกการตัดสินใจของทีมชาติซาอุ แข็งแกร่งได้ไปผู้นำด้วย แข่งอยู่เหมือนกันไป แข่งเอามากๆเลยต่อไปมาดูของทีมชาติไทยนะครับ เล่นแบบรัดกุมนะครับเล่นแบบเพื่อความปลอดภัยเน้นตั้งรับ เฮอร์เมน Hangman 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 นี่เหนื่อยเลยแหละเล่นจนเหนื่อยแหละเหนื่อยจนขาลากเลย แล้วของเรามหาสมบัติ ของเราโชค เดอะฟู มีโอกาสที่ซาอุจะยินนำแต่ ว่า ทีมชาติไทยก็จะยินตามเหมือนกัน มีโอกาสเสมอสูง ไปเล่นเอาเสมอกัน ถามว่าชนะไหม ชนะยากเพราะว่าถ้าไทยยินนำปุ๊บซาอุจะยินคืนทันทีเลย ไม่มีใครยอมใครเหมือนกัน แต่เราออกเสมอ น่าจะ 1-1 อ่ะ หรือ 0-0 ก็ได้เพราะว่า ซาอุก็ไม่พี่ผ่าน 50-50 เอาแน่นอนไม่ได้ สรุปว่านัดนี้ออกเสมอ โอเคครับเสมอก็ผ่าน ขอบคุณครับ